ชมวิวสนุกไหม มีบางคนไม่เข้าพวกนะ เธอนั่งเล่นโทรศัพท์ในเวลาแบบนี้ได้ยังไง ดูสิ ขอบคุณนะ ถึงเวลาที่เธอต้องสนใจอย่างอื่นบ้างแล้ว โว้ว เจ๋งใช่ไหม อยากรู้ละสิว่าทริคนี้ทำยังไง มีกรรไกรเล็กๆติดตัวไว้บ้างไหม ใช้มันตัดขวดน้ำแบบนี้ ตัดให้มีความยาวพอดีกับโทรศัพท์ เฮ้ เอาคืนมานะ แบบนี้ฉันจะส่งข้อความกลับไปหาแฟนได้ยังไงล่ะวิกกี้ ว้าว เธอหลงกลเราแล้ว เธอรู้ทริคแล้ว ขอบคุณพระเจ้า อย่างน้อยก็ได้แกล้งเธอนะ เดี๋ยวค่อยส่งข้อความหาคายทีหลัง แล้วเก็บโทรศัพท์ก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็ดื่มด่ำกับวิวสวยๆได้แล้วเนาะ
การแกล้งต่อไปต้องมี2คน ให้แน่ใจว่าคุณได้เตรียมกับเพื่อนอีกคนไว้แล้วก่อนที่คุณจะแกล้งจะมา ทำตามฉันนะ โอเค โซเฟีย นั่นเธอมาแล้ว เป็นไงบ้างเมีย เฮ้ย ขอฉันดูหลอดเธอแป๊บนึงนะ เชื่อใจได้ฉันไม่กัดหรอก โอเค เอาล่ะ โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึย นับตามฉัน1 2 3ส่งหลอดให้คู่หูของคุณแล้วให้เขาเอาหลอดใส่ในแก้วของเพื่อนคุณเหมือนเดิม และบูม แม่เจ้า เธอทำได้ยังไงเนี่ยเอมี่ เธอเป็นผู้วิเศษหรือไงเนี่ย ถ้าการทำอะไรหลบๆซ่อนๆ คือการเป็นผู้วิเศษ ก็เรียกฉันว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ได้เลย ทีมเวิร์กทำให้ภารกิจสำเร็จ อีตาบ้านั่นอีกแล้วเหรอ กำลังแสดงกลอยู่ด้วย ไปดูกันเถอะ มาเลย ถ้าพวกเธอกล้าพอ ไปลองดูกัน อย่าละสายตาจากแก้วพวกนี้นะ ทายซิว่าลูกบอลอยู่ในแก้วใบไหน โอ้ย สาบานได้ว่ามันต้องอยู่ในแก้วนะนี่นา ฉันไม่มีเงินให้ทิปเขาเลย เธอมีไหมเอ็ม เอานี่ไปแทนได้ไหม ถึงจะไม่ใช่เงิน แต่ก็ได้ เยี่ยมเลย เอ๊ะ ฉันได้ยินอะไรในหูอ่ะ อุ๊ มันมีแบงค์ดอลลาร์ติดอยู่ในหูฉันเนี่ย เดี๋ยวฉันจะพับมัน แล้วใช้นิ้วเจาะให้มันทะลุเลย ลงไปสิ แต่ไม่ต้องห่วงมันยังไม่ขาดซะหน่อย เห็นไหม ยังดูเหมือนเดิมอยู่เลย รีบให้ทิปเขาอีกเถอะ ว้าว ขอบใจนะ เขาเก่งดีนะว่าไหม ฉันก็น่าจะทำได้นะ ไปลองดูกัน ดูเหมือนว่าฉันจะทำพลาดซะแล้ว มันจะยังใช้ได้อยู่ไหมอะ ขอโทษนะ ฉันเพ่นก่อนละ ช่วยย้อนเวลากลับไปนิดนึงได้ไหม ตอนที่นิกกำลังถือแบงค์ดอลลาร์ในมือ นิ้วของเขาไม่ได้ทิ่มทะลุผ่านแบงค์ลงไปจริงๆ เขาแค่ใช้อีกนิ้วนึงแล้วก็แกล้งทำเหมือนว่ามันทะลุลงไป มันเป็นคืนที่ทั้งมืด มีพายุและฝนที่ตกหนักกระทบกับหน้าต่าง ฝนเหรอ มันน่ากลัวตรงไหนเนี่ย เล่น Instagram ดีกว่า ไม่นะ พวกเธอไม่ยอมฟังที่ฉันเล่าเลย ดีล่ะ ฉันมีบางสิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆของฉันต้องกลัวจนหัวหด ดูนี่สิ พวงกุญแจเหรอ นี่มันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าสยองขวัญจริงๆเหรอเอมี่ ไม่นะ เธอกินมันเข้าไปทำไมอ่ะ เดี๋ยวก่อน มีอะไรบางอย่างอยู่ในตาฉัน โอ๊ย ทำไมอยู่ดีๆก็คันเหมือนมีอะไรอยู่ในตาเลย และ อู้ พวงกุญแจที่ฉันกินไปนี่ แหวะ มันออกมาจากตาของเธอจริงเหรอ อี เราควรจะโทรเรียกรถพยาบาลไหม สงสัยไหมว่าเอมี่ใช้ทริคอะไรกันแน่ เดี๋ยวก่อน มันมีสองอันนี่ โดนหลอกซะแล้วเรา ฉันทำเครื่องดื่มที่สดชื่นสุดๆให้เธอในวันร้อนๆอย่างนี้ โอ้ ใจดีจัง นี่น้ำแอปเปิลแครนเบอรี่ของโปรดเธอไงล่ะ อยากรู้ว่ามีวิธีทำเครื่องดื่มที่ดื่มไม่ได้ไหม เทผงเยลลี่ที่คุณชอบลงในแก้ว แล้วเติมน้ำร้อนจนเต็มแก้ว แล้วก็เอาช้อนคนจนเข้ากันดี คนไปเรื่อยๆสัก 2-3 นาที และอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายใส่หลอดลงไป เอาล่ะ เสร็จแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นรอจนกว่าเยลลี่จะจับตัวกัน พอผ่านไปสัก4 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยก็เริ่มแกล้งด้วยวิธีนี้ได้เลย เหมือนถ้วยเยลลี่เลย เครื่องดื่มเนี่ยดูดยังไงก็ไม่ขึ้นหรอกเห็นไหม นี่มันเครื่องดื่มอะไรเนี่ยทำไมดูดไม่ขึ้นน่ะ อย่าดูดแรงเกินสิเมีย เดี๋ยวหน้าก็กลายเป็นอย่างนั้นไปตลอดหรอก แล้วฉันก็คิดไปว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีนะ ฉันเปล่าทำนะ
มาเล่นเกมกันสักหน่อยดีไหม คุณคิดว่าฉันจะโยนดินสอนี้ลงไปในแก้วกาแฟนั้นได้ไหม แล้วก็นั่นไง ว้าว คิดว่าฉันทำได้อีกครั้งไหม ถ้าหันหลังแบบนี้ นั่นไงล่ะ เห็นไหม นี่ฉันน่าจะเปิดการแสดงโชว์ได้เลยนะเนี่ย โอเค มันมีอะไรที่เราไม่เห็นกันอยู่ใช่ไหม เธอโยนมันลงทุกครั้งได้ยังไง โอเค ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เธอทำแบบนั้นได้ไงอ่ะ มันเป็นเรื่องของมุมกล้องนะท่านผู้ชม คุณไม่รู้ว่าเอมี่อยู่ตรงนั้นเพื่อคอยหย่อนดินสอลงไปใช่ไหมล่ะ และนั่นก็ทำให้เราคิดว่ามันช่างน่าเหลือเชื่อหรืออะไรทำนองนั้น
ว้าว นิกเลื่อนหมวกไปแบบนั้นได้ไงเนี่ย มันไม่ได้ผูกเชือกไว้อยู่ใช่ไหม แล้วแถมไม่ได้ใช้มือด้วยอ่ะ เขาเก่งจริงเลย แต่ฉันว่าฉันรู้นะ ดูนี่ โอม ว้าว ดูสิหมวกลอยได้แล้ว เฮ้ ตลกมากเลยนะสาวๆ ทำอย่างกับฉันจะไม่เห็นเชือกนั่นงั้นแหละ และเคล็ดลับของกลนี้ก็เกี่ยวกับอะไรที่คุณมองไม่เห็น จริงๆแล้วมือของเขาอยู่ในนั้นตลอดเวลา มาดูนี่กัน ดาราขาร็อกคนใหม่และคนต่อไปของเมืองนี้ ไม่นะ ฉันลืมที่อุดหูไว้ที่บ้านนี่นา แค่ยิ้มแล้วก็พยักหน้ามั่วๆไปจนจบแล้วกัน ได้ยินอะไรไหม อะไรอยู่ในนี้อ่ะ ว้าว เงินเหรอนั่น เฮ้ย ฉันรู้แล้วว่าจะทำให้สองคนนี้สนใจฉันมากกว่าเดิมได้ยังไง เห็นเงินนี่ไหม ฉันจะทำอะไรบางอย่างกับมันด้วยมีดตัดเนยแวววับอันนี้ โอ้ไม่นะ ฉันหวังว่าเธอจะไม่เอามีดไปตัดเงินใช่ไหม ทนดูไม่ได้แล้ว ฉันแค่ต้องใช้มีดเฉือนลงไปตรงกลาง จากนั้นเงินก็จะขาดครึ่ง เดี๋ยวนะ เธอเฉือนเงินจริงๆเหรอ เธอบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย โอ้ไม่ นี่เกือบทำให้โซเฟียสำลักน้ำซะแล้ว มีธนบัตร2ใบพับครึ่งอยู่ต่างหาก เป็นอย่างนี้นี่เอง
เฮ้มีอา ไง นั่นโซดาหรือเปล่า เหลือเชื่อ เดี๋ยวสิ หายไปไหนหมดแล้ว ไปดูกันอีกครั้งดีไหม โอเค น้ำไหลกลับเข้าไปในแก้วแล้ว โซเฟียทำได้ยังไงกัน ได้ เรื่องนี้มันบ้าบอที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นเลย มาเลย ฉันจะลองเองบ้าง เทน้ำลงไป และเทออก อู้ ชัดเลยว่ามีอาไม่รู้เคล็ดลับ เปียกโชกหมดแล้ว ฮ่า โง่นะ ฉันซ่อนนี่ไว้ในแก้ว ฟองน้ำ ดูดน้ำเข้าไปให้หมดเลย ฉันหวังให้สาวๆสองคนนี้ยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ เฮ้ ขยับไปหน่อย ฉันอยากจะดูด้วย ไม่ได้นะ นั่นของฉัน ขี้เหนียวจริงๆเลยลิลลี่ หมดแล้วเหรอเนี่ย ห้ามจับขนมตอนที่ฉันไม่อยู่เชียว ทางสะดวกหรือยัง ลิลลี่บอกว่าห้ามแตะต้องขนมของเธอ แต่ไม่ได้บอกว่าห้ามยุ่งกับของเล่นของเธอนี่นา นี่จะต้องสอนให้เธอรู้จักแบ่งปันกับเพื่อนบ้าง เร็วเข้า เธอกำลังจะมาแล้ว ได้เวลาสนุกแล้ว โว้ว เธอเห็นเมื่อกี้หรือเปล่า สงสัยฉันต้องลดน้ำตาลหน่อย โอเค ฉันว่าฉันเห็นมันขยับแน่นอนคราวนี้ โอเค ไปจากที่นี่ดีกว่า ขอบใจสำหรับขนมนะลิลลี่
โอเค บางทีอาจจะถึงเวลาสงบศึกแล้วล่ะ เฮนรี่กับวิกกี้ชอบเป็นเพื่อนรักกันจริงๆ มันถึงเวลาแล้วที่ทั้งสองคนจะเลิกแกล้งกันแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง โอเค เพื่อนสาวชนแก้วจ้า วิกกี้ เธอโอเคไหม เธอรู้ใช่ไหมว่าน้ำส้มเนี้ยมีไว้ดื่ม ไม่ใช่เอานิ้วจุ่มลงไปนะ เดี๋ยวนะ น้ำหายไปไหนแล้วอะ โอ้โห นี่เธอทำได้ยังไงเนี่ย โอเค ถ้าวิกกี้ไม่ได้มีทริคบางอย่างภายใต้แขนเสื้อนั่น เธอก็น่าจะเป็นเอเลี่ยนที่มาจากดาวอื่นแล้ว แล้วมันคือทริคอะไรล่ะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว เธอต้องซ่อนทริคไว้ตรงแขนเสื้อหรือใส่หลอดไว้ในนั้น